ครับเดี๋ยวเอา ปลีกล้วยออกนะครับ โบราณท่านสอนว่า ถ้าปลีกล้วยเขาสุกสุดออกสุดลูกแล้ว ให้นำเอาปลีออก ไม่งั้นปลีเขาจะไม่แข็งแรงนะครับไว้ลูกเขาจะ ไม่โต เนี่ยครับเดี๋ยวจะใช้วิธีนี้ ออกไหมนี่ โอ้โหออกด้วย โอ้ขอบคุณครับ โอ้ลอยไปนู่นนะ ลอยตุยน้ำปองแหลงปองแหลง กลับมากลับมา โอ้กลับมา กลับมากลับมา โอ้กลับมา โอ้ กลับมาลูกกลับมา ไปตุยน้ำได้ไง จะได้กินเหรอถ้าไปกับน้ำ เห็นไหมได้แล้วนะครับ โอ้สุดยอดขอเอาไปแกงหน่อยเด้อ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวนำไปแกงเนอะ พร้อมกับจะได้เอา กล้วย เครือนี้ลง ไปอุกไปบ่ม นี่นะครับ ได้ปีไปละ พร้อมจะได้ฟันกล้วยนี้ลงไปอุกบ่มแล้วนะครับ ได้ที่ละได้ที่ละ โอเคครับ